ปัญหาที่พบได้บ่อยๆในผู้หญิงที่เริ่มเป็นวัยทองนะคะหนึ่งนั่นก็คืออาการร้อนวูบวาบ เป็นอาการที่เด่นที่สุดของอาการวัยทองค่ะ อาการก็คือจะมีอาการร้อนวูบวาบ แล้วก็มักจะร้อนบริเวณใบหน้า หน้าอก หลังตอนบน อาการจะเกิดขึ้นนานเป็นวินาที หรือถ้าใครนะคะเป็นนานมากๆก็อาจจะนานถึง สองถึงสาม นาทีได้เลย แล้วก็สลับกับอาการเหงื่อออกมาก รู้สึกว่าหนาว มีอาการร้อนๆหนาวๆสลับกันค่ะ มักจะเป็นมากในช่วงเวลากลางคืน หรือว่าในช่วงเวลาที่มีความเครียด หรือบางคนนะคะอาจจะเป็นทุกช่วงเวลาของวันค่ะ เป็นช่วงไหนก็ได้ และในบางคนนะคะ อาการนี้อาจจะรุนแรงมากจนทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ ทำให้นอนไม่หลับเครียด หรือบางคนอาจทำให้เกิดปัญหากับคนรอบข้างขึ้นได้ด้วย อาการที่สองก็คืออาการนอนไม่หลับ ในช่วงเป็นวัยทองนะคะ อีกหนึ่งอาการที่พบได้บ่อยนั่นก็คืออาการนอนไม่หลับ หรือใช้เวลาในการนอนให้หลับเนี่ยนานขึ้นกว่าจะหลับมันหลับยาก หรือบางคนนะคะ หลับไปแล้วแต่มีอาการสะดุ้งตื่นกลางดึก พอตื่นขึ้นมาทีนี้พอจะหลับอีกทีก็ใช้เวลานาน หรือบางคนอาจจะไม่หลับเลยจนถึงเช้า สามค่ะ มีอารมณ์แปรปรวน ความคิดช้าลง บางคนอาจจะมีอาการหงุดหงิดง่าย มีอาการซึมเศร้า รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่อนไหวง่าย มีอาการวิตกกังวลกับปัญหาที่เจอในชีวิตประจำวันมากกว่าปกติ ทำให้ความสามารถในการรับมือกับความเครียดเนี่ยได้ไม่ดีเหมือนเดิมนะคะ ปัญหาอาจจะเท่าเดิม แต่รู้สึกว่าทำไมมันเครียดจัง หรือบางทีเนี่ยปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ทำให้ผู้หญิงวัยทองรู้สึกเครียดมากกว่าปกติได้ หรือบางคนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยคิดช้าลง ทำงานได้น้อยลง หรือมีกำลังใจในการทำงาน หรือการใช้ชีวิต หรือการเผชิญปัญหาต่างๆลดลง สี่ค่ะ มีอาการช่องคลอดแห้ง เนื่องด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ที่สร้างจากรังไข่ที่มีหน้าที่ในการให้ความชุ่มชื้นหล่อลื่นกับช่องคลอดเนี่ยมันลดลง ทำให้ผนังช่องคลอดแห้ง มีอาการแสบ คัน บางคนอาจมีอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ หรือมีเลือดออกตอนที่มีเพศสัมพันธ์ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่ามีอาการแสบร้อนในเวลาที่ปัสสาวะ และอาจทำให้เกิดอาการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะได้ง่ายขึ้น เป็นบ่อยมากขึ้น ห้าค่ะ รูปลักษณ์ภายนอกร่างกายเปลี่ยนแปลงไป หนึ่งเลยนะคะ จะสังเกตว่าเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยทองเนี่ยรอบเอวมันจะหนาขึ้นปริมาณไขมันที่มาเกาะบริเวณเอวมันจะเยอะมากขึ้น ทำให้อ้วนง่ายขึ้น พุงหนาขึ้น เนื่องจากระบบเผาผลาญของร่างกายทำงานลดลง บางคนอ้วน แต่บางคนผอมมากขึ้นนะคะ แขนขาลีบเล็กลง มวลกล้ามเนื้อน้อยลง และที่สำคัญที่สังเกตได้ชัดเจนก็คือ ผิวหนังเหี่ยวแห้ง หย่อนคล้อย ทำให้ดูแก่มากขึ้น และหกค่ะ มีภาวะกระดูกบาง เพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนมีความสำคัญมากในการคงมวลกระดูกให้มวลกระดูกหนาแน่น พอฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงนะคะ ทีนี้ก็จะเกิดภาวะ มวลกระดูกบาง กระดูกเปราะบาง แตกหักง่าย ร่างกายจะสลายกระดูกเร็วขึ้น ทำให้เกิดภาวะกระดูกบาง กระดูกแตกหักง่าย จะสังเกตว่าผู้หญิงวัยทองจะมีลักษณะหลังค่อม และหลายๆคนตัวจะเตี้ยลง ซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ ทั้งหกข้อเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะคะ สาเหตุมันมาจากการที่ขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะ เป็นฮอร์โมนสำคัญของเพศหญิงที่สร้างจากรังไข่ เมื่อเราเข้าสู่วัยทองนะคะ เป็นสัญญาณว่ารังไข่ของเราเริ่มหยุดทำงานค่ะ รังไข่เริ่มฝ่อ ไม่มีการผลิตไข่ การผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ และเมื่อเราเป็นวัยทองอย่างสมบูรณ์ ก็คือ ประจำเดือนนะคะ ขาดหายไปติดต่อกันนานเกิน สิบสอง เดือน นั่นแสดงว่าเราเป็นวัยทองอย่างสมบูรณ์แล้วค่ะ รังไข่หยุดทำงานอย่างสมบูรณ์ จะไม่มีการผลิตไข่ และจะไม่มีการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนอีกต่อไปค่ะ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วอายุของผู้หญิงไทยนะคะ ที่เป็นวัยทอง เป็นวัยทองอย่างสมบูรณ์ อายุเฉลี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ปี หรืออยู่ในช่วงอายุ สี่สิบห้า ไปจนถึง ห้าสิบห้า ปีค่ะ และอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ อาการวัยทองนะคะ มันจะเริ่มขึ้น หนึ่งถึงสาม ปีก่อนที่ประจำเดือนจะหมด ประจำเดือนจะขาดหายไปนะคะ โดยในระยะแรกๆนะคะ ประจำเดือนจะมีลักษณะแปรปรวน มาไม่ตรง มาห่าง หรือมาไม่สม่ำเสมอ ขาดขาดหายหาย บางเดือนมา บางเดือนไม่มา แล้วก็จะค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆ จนขาดหายไปติดต่อกันเกิน สิบสอง เดือน นั่นก็แสดงว่าเป็นวัยทองอย่างสมบูรณ์ค่ะ